เฮ้ยฮัลโหลกูเกิดไหนเนี่ย3หรือ5
ห้าเสียไอเป็ด
5เหรอ
เอาก็มึงเล่นขาดไม่ใช่เหรอ
เออใช่ขอโทษ ไปถึงคานแดงหรือน้ำเงิน
แดงเด
เออ ลุยลุยลุย เฮ้ยบิดแรกลองเอาลองปกติไปก่อนไหม2-2ไหม
ท้ายรถอะ อ่าได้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 
ลองเอา 2-2ไปก่อนไอ้บูม stream ยังไง
เต็มแล้วเต็มแล้ว
อ๋อยังเมื่อบอกยัง ไปบล็อกกดบอส ห่วงเลยไอ้เหี้ย
ลุยแด้
อะไรอะ
โอ้โหเมื่อกี้แม่งตะโกนลั่นเลยทีนะ เดี๋ยวแม่งเดินโจร
อะไรก่อน
โอ้โหเอาไหนก่อน
แม่ไปห้องน้ำมา
เอาสองเอา default อ่ะ2-1-2อ่ะ
แล้วถ้าสองสองอ่ะ
2-2-4เฮ้ยแล้วถ้าสมมติกู
ไอ้โบมึงจะไปเล่น
เล่นน้ำเงินกูไปเพอใครมากับกูอ่ะ
ไอ้นำไง
ไปไหนอะ
โบมึงอยากเข้าสู้เลยไหมหรือว่าไง
ไอ้นำ
จงสกัด
เข้าตู้อะไร
เออ
กั้นการวางระเบิดของศัตรู
ไอ้กูนี่ว่ะ
อะไรของมึง
เฮ้ยบินแรก เอาคานดีกว่าเดี๋ยวกูดึงเพลิงให้
เอาดิ
เอา
ถ้าเกิด
กูไปด้วย
ก็ไปด้วยไงไปสามเลย
เข้าจังหวะแรกเลยปะ
จังหวะแรกเลย
มาแฟดให้หน่อย
ลองดู
เพิงเข้าตัวหนึ่งไว ปานมด
ตัวหนึ่งตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เพิงเข้าสอง
มีมอสมีมอส
ยังไม่ออกนะ
เฮ้ยเอเว่นปั่นนะเนี่ย
ระเบิดกันระเบิดให้
เฮ้ยข้างใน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 
เปียงเปียง
ลงวางลงวางลงวาง
ข้างในข้างใน
ช่วยกันระเบิดหน่อยดิช่วยกันระเบิดหน่อย
กูระเบิดอะไรฮะ
ตาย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 
ไป
มีกูว่ามีตัวฟิล์ม
ดู
เฮ้ยซาก
เชื่อมเข้าสองโอ้โห
เอาเป็นแบบนี้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ถ้าจะสู้คานอ่ะมึงเล่นข้างนอกแล้วแฟดย้อยเข้าไม่งั้นสู้ไม่ไหวเว้ย
เออ เออ
อะไรรอบหนึ่งอะไรรอบหนึ่ง
เอาไง เออ
เอาคายมาอีกรอบ
แฟดย้อยเข้าอ่ะ
ไม่ต้องรีบเข้าได้เข้าจังหวะสองก็ได้ทางกูมันออกโคตรช้าเลย
เออ
ไอโอ๊ตเข้าเพิง
เดิมเลยเหมือนเดิมเลย พอแฟดยอดบอกนะเว้ย
แฟดดิ
เพิงเข้าแล้วนะเว้ย
ไปแล้ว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 ไป
แฟดดินะแฟดดิแฟดดิ
ฝั่งนอกหนึ่งฝั่งนอกสอง
แล้วไปแล้ว
ระเบิดนะ
มีข้างในมีข้างในมี
เฮ้ย
เฮ้ยตำรวจตำรวจเลย
เฮ้ย
ไอ้ซากซากซากข้างไหนซาก
กูระเบิดกูทำไมมันไม่โดนเลยวะ โยกไปทางอื่นวะ
ไปปะ
เออ
ไม่ไหวหรอก
ทีมของคุณพ่าย
ไอ เอาอันนี้ก็ได้
ไม่ได้เซ็ตมาไม่ไหว
เอองั้นเอาเพลิงเลยเอาเพลิงเลยบุมบุมไอ้นี่เลยขึ้นเบียงเลย แปดย้อยสามเหลี่ยมไว้สองลูกนะ นำอย่าลืมควันระเบิดให้บุมนะ
เออ
เพิงเข้าซากหนึ่ง
ระเบิด
เพิงซากตัวหนึ่งนะ
ไอ้แว่นอย่าลืมระวัง
แฟดออกไปบอสระวังระวังระวังบอสบอส
เออ เออ
เฮ้ย
เพิงซากตัวหนึ่งเว้ย
ตายตายตาย
ซากตาย
มีอีกมีอีกมีอีก
มีตัวมีตัวมีตัวนิ้ว
มีอีก
เห็นอะ
มี อามตองอามตองเฮ้ยวาง
คำเตือน
วางแล้ววะ
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ต้องเคลียร์แม็กว่ะ
เคลียร์แม็กเคลียร์แม็ก
เคลียร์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 
ทางไหนตำรวจทางไหนตำรวจทางไหนตำรวจ
เฮ้ยเหลือกำแพงแดงกำแพงแดง
ตำรวจหนึ่งตำรวจสอง
ไอ้อาร์มเจ็บไอ้อาร์มเจ็บ
เว้ย
เฮ้ยกูเฮ้ยมันเล่นแค่2ตัวกูว่าเรา3คนไหวเว้ยไอ้ฟิล์มไก่บอสมึงคอยเบรกคานอ่ะ
เออได้แหละ
อะไรนะ
ไหวพวกกูไป 3คนพอไอ้ฟิล์มเล่นเคาน์เตอร์ดูไอ้นี่ออกก็ได้
ทีมของคุณพ่ายแพ้
โอเค
ไหวเอามาเดิม
เนี่ยกูบอกแล้วว่าถ้าคานเราไม่ไปทำแบบเดิมอะบอสมึงไปทำแบบเดิมไปแฟดเล่นแบบเดิม
เออ
เพิ่งเข้าไปตัวหนึ่ง
เฮ้ยเหี้ยกูโดนยิงตีนว่ะ
แฟดละแฟดหนึ่งแฟดสอง
แว่นกูช่วยไม่ได้แว่น
ไม่โดนแฟดเหรอ
ไม่โดน
ระวังเบียงนำ
มันแฟดจังหวะสองไหม
เบียงตัวหนึ่ง
เอ้ยนะมุดตัดทะลุตัดทะลุตัด
โอเค
ทะลุ50
โอ้เละว่ะ
โอเค
ไม่ไหวว่ะ ด่านเฮี้ยนี่กูไม่อยากเล่นแล้วอ่ะ
ไม่กูว่ายิงสู้ไม่ไหวเว้ยแต่ละตำแหน่งมันเลยยาก
ทีมของคุณพ่ายแพ้
เอา ตัดหลังรถเอาคานตัดหลังรถ
ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว
โอเคโอเค
เอาคานนะ ไอ้นำควันตรงกูนะอย่าลืม
ไอ้บอสเดี๋ยวกูแฟดให้บอส
เออ
เออ
เฮ้ยมึงแฟดเองก่อนมึงแฟดเองก่อนกูยิงก่อนเพื่อยิงเพิงซาก
รอแฟดก่อนนะรอแฟดชุดหนึ่งไม่ต้องรีบ
คานเงียบนะคานเงียบนะ
มันมา
มา
มาพร้อม
แฟดหนึ่งไปเลย
เฮ้ยรถ
ไอ้คานมี
เออบอสกูแฟดหลังให้รู้เลยบอส
เฮ้ยระเบิด
ไป
บอสเข้าได้ป่ะบอส
เฮ้ยในเพิงหนึ่งในเพิงหนึ่งในเพิงหนึ่งใครรถเพิงหนึ่ง
ไอ้คานมี เฮ้ยโอ้โหเฮียโดนแฟด
โอ้เฮ้ยทางกู
แต่เคาน์เตอร์มั้งฟิล์ม
เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะกูว่าเปลี่ยนถ้าเกิดดันอย่างเงี้ยกูว่าต้องให้เหี้ยบูมแฟ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ดข้ามไปไกลๆเลยว่ะ
ไม่ ตรงไหนอะเอาตรงไหน
เอาเพิงเลยเอาเพิงเอาเพิงเอาเพิงก่อนยึดเพิงเลย
เออ
ด่านนี้แพ้ช่างมันนี่เหี้ยคุย ด่านคุยอะไรก็ไม่เลยสัตว์
เพิงซากเพิงซาก
แฟดหนึ่งแฟดสอง
โอ้ยโดนยิงตีแล้ววะ
เฮ้ยมันน่าจะเอาคานนะฟิล์ม
เออ
เออมึงเบรกกันสองคนเลย
ขาออกขาออกไอจะออกจะออก
มาแล้วฟิล์ม
เฮ้ย
เฮ้ยกูโดนแฟดโอ้ย
แฟดทิ้งแฟดทิ้งสองลูก กูช่วยเพิงแล้วบอสมึงรอตัดไป
ตาย
เออ
ซากตายซากตาย
ตายตาย
มีตัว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 มี
มีอีกนะเว้ยมีอีก
เออ
ตัวมีตัว
ระวังท้ายรถตัดมา
ดูอยู่
ฟังได้ปะน่ะ
แป๊บนึงกูดูกูไปยิงตีนให้
วางระวัง
เฮ้ยมีวาง
คำเตือน
โอ้ยเฮีย
ไม่มาล็อกกูอยู่สองตัว
ระเบิดเวลาถูกติดตั้งแล้ว
ตำรวจกับกล่องเยอะปะ
เออ
มันปิดกำแพงไหม
แต่เริ่มถนนคานได้ปะ
ไม่กูมานี่แล้วกูมานี่แล้วมันอยู่กำแพงอะตัวหนึ่งใช่ปะ
คานได้ปะ
กำแพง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 
แพงตายกำแพงตาย
ไม่มีแฟลชแล้วบอส
กำแพงตายกำแพงตาย
มันอยู่ขวาใกล้กูตัวหนึ่งอ่ะ
พอเข้ากองเขียววัดเลย เออเข้าเอาขวาดิ
เฮ้ยเจ็บ
กูต้องตัวหนึ่ง
ไหววะไอ้บอสมึงลองไปเล่นคานแล้วมึงยึดอยู่ถังขยะเลยดิไอ้ฟิล์มมึงเล่นเคาน์เตอร์ล็อกช่วยเฮียบอสอย่างเดียวเลยดิ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ช่วยไม่ได้มันควัน
เออยิงทะลุควันก่อน
โอ้โห
เอาที่รอเพิงดิไอ้เหี้ยเพิงแม่งเอาได้อยู่แต่ว่า
กูโดนตัดเลือดวะไอ้เหี้ย
คานแม่งวางไหวอะ
เพิงเข้า
เฮ้ยเหี้ยมันแฟดจุดเดียววะ ต้องออกไว้ออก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 
ออกอีกตัวนึง
มีอีกนะเว้ยเจนเพื่อน
อีกตัวอีกตัวอีกตัวอีก
เออบูม
ฟิล์มออกอีกตัวนึง
ตัวอีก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 ตัว สองตัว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 กำแพงกำแพงกับกล่องเยอะกำแพงกับกล่องเยอะกำแพงกล่องเยอะ
ก็เดินดู
กำลังจะไปตำรวจกำลังจะไปตำรวจ
กูอยู่สามเหลี่ยม
เออ
ตาย
กู
สไนเหรือสไน
ล่าสุดตำรวจตำรวจตำรวจ
น่าจะในคานปะ
ตำรวจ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 ไปคาน
ในคานคานคาน
เอาเลยเอาเลย
ตาย
สวยสวยได้อยู่ได้อยู่
สวยได้อยู่เพื่อน
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เอาเพิงเลยเอาเพิงเลย เฮียได้วินได้ไงวะไอ้สัตว์ เกินคาดนะเอาเพิงเอาเพิง
เพลิงใช่ไหม
ไปเบียร์มีป่ะน่ะ
คานไม่เข้าคานไม่เข้า
ไปข้างนอกสองลูกแปดหนึ่งแปดสอง
โดนแฟด
เฮ้ยเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
สไนหน้ามุดนะ
ระวัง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 
ลองไทยรถตัดมาลองไทยรถตัดมาลองไทยรถตัดมา
เฮ้ยดูซ้ายดิน้ำดูซ้ายหน่อยดูซ้ายหน่อย
เออ
เฮ้ย
ดูเข้าให้เฮ้ยขวาขยะขยะ
มันจะแฟดเข้า
ขยะมันควันย้อยมา
มีใครมีแฟดมีอะไรอีกปะ
กูมีแฟดลูกนึงอ่ะกูมีแฟดลูกนึงแฟดเอาแฟดปะ
แปด ลูกเดียวไม่น่าพอว่ะ
แฟดไปแล้ว
หาตำแหน่งเข้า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 สอง เฮ้ยซาก ซากซากซากอาบน้ำซาก
เฮ้ยเอ้าเหี้ย
ไหนอะ
ในเพิร์กนิ้ว
ล็อกกลางล็อกกลางตายตาย
ไว้
สไนสไนสไนส
ระวังสไลด์
ใจเย็นใจเย็น
ไนสไนสไน
น่าจะในแม็กเออไม่เห็นไม่เห็นแล้วนึง
เชื่อมนิ้ว
โอเค
มาท้ายรถแล้วมั้ง
กูตัดหลังรถกูตัดหลังรถ
ลองเจอไหม
สวย
สวยเพื่อน
สวยสวย
เอา
ไอ้เหี้ย
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ไม่เป็นไรไม่
ใหม่ใหม่ใหม่
มัน
เป็นไร
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้เหี้ยกูยังไม่ตายสัตว์แม่งโดดยัด
มันลักไก่เข้ามานะเว้ย
ใช่ ระวังคานไวนะ
เฮ้ย
ผ่านเข้าตัวหนึ่ง
โอเค เฮ้ยมันจะเข้าว่ะ
ดูอยู่ดูอยู่
แต่ข้างนอกสองลูกเอาปะ
แฟดป่ะแฟดป่ะได้แฟดเล็ก
อันหนึ่งแปดสองออกไปเคลียร์หน่อยได้ปะรอบเนี้ย
เออ
กูเกียร์ขวาเอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยมันแฟดส่วนมา
มีกล้องเขียวกล้องเขียว
ตายหนึ่งตายหนึ่งเฮ้ยตบขยะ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 
เอ้า แฟดส่วนตัว
ขยะนะขยะตายปะ
เชื่อมอยู่
เฮ้ยสไนเชื่อมไหม
ตายแล้ว
เกียร์แล้วเพิงอ่ะสไนเชื่อม
เชื่อมอยู่นิว
ผ่านไม่ออก ใจเย็นๆล่าสุดมันแฟนมาจากทางคานอะ
อันหนึ่งกูเดิน มึงรอก่อนนะ ทำไมน่าจะอยู่เกิดวันเดี๋ยวกูหาจุดให้
ตอนไหนซากตอนไหนอยู่ในคาน คานสองตัวอุ้ย
เดินมาได้ปะเดินมาได้ปะ
อีกตัวนึงอีกตัวนึงอยู่ในเคาน์เตอร์
โอเคกูดูก่อน
เออ ไป
เคาน์เตอร์เขา
เข้าร้านได้นะไม่ถึงมันนะมันเข้าร้านได้นะอยู่ไหนเราไม่รู้นะเฮ้ยน้ามุดไปเชื่อม
โอเค ตาย
โอ้โหไอ้เหี้ยกูยิงกูโดดยิงจึกจึก
สวยสวยสวย
ทีม
จึ
ไหวเพื่อน
ของคุณได้รับชัยชนะ
กก็หัวไอ้สัตว์ เปิดเกินไอ้นิ้ว
ได้ไหมฟิล์มสวยเลยเมื่อกี้จังหวะสวยเลย
เอาแต่เว้ย
มันยิงกูในแฟลชพอดีฮะกูซ่า
ไม่เป็นไร
เฮ้ยลองเบียร์มีเบียร์มีเบียร์มี
แฟลชหน่อยได้ปะแฟลชหน่อยได้ปะแฟลชเลยแฟลชเลยไปเลย
เอาแฟดยัง อ่ะ แฟดหนึ่งแฟดสองกูระเบิดบีมให้ลูกหนึ่ง
ไม่เจอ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 
ไม่เล่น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 
ระวังคานระวังคาน
ในคานไม่มีในคานไม่มีกูอยู่ด้วย
วาง
เอ้ยน้ำหมุนออกน้ำหมุน
เฮ้ย
ตาย
ออกตาย
ตายหมดตายหมดตาย
ตายมุตายมุตายมุตาย
น้ำมุดอีกตัวนึงน้ำมุดอีกตัวนึง
หมูสองสไนซ่า หมูสองสไนซ่า
ดูเส้นหน่อย
เฮ้ย
สามหมูสาม
ดูเส้น
ไอ้บอสไม่มี
สไนซ่าสไนทางคานสไนทางคาน
หน่อยกูวางกูวางกูวาง
ในร้านอีกตัวเจนุส
ติดตั้งระเบิดเวลา
สไนทางคานนะซ่า
ตาย
ไอ้บอส
เรียบร้อยแล้ว
หมูตัวหนึ่ง
เล่กูบอส
หมุนหมุนหมุนจอกหมุนจอก
เฮ้ยน้ำ
ไป
อันนี้50 50 50กูยิงไปหน่อย
น่าจะมาเชื่อมน่าจะมาเชื่อม
น้ำมุดอยู่กูดูน้ำมุดอยู่
เฮ้ยหมุนหมุนหมุน น้ำหมุนน้ำหมุน
ดูอยู่ดูอยู่
หมุนทาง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 หมุน
เฮ้ยยิงอีกเยอะสวยเพื่อน
สวยสวยสวย
ไหวเพื่อน
สวยได้อยู่ได้อยู่เพื่อน
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮียไปเหลือแบบหนึ่งเว้ย
84ได้สวยแล้ว
ระวังคานระวังคานนิวระวังคาน
ตามที่บอก
โอเคเดี๋ยวกูดึงหนีเข้านี่
เฮ้ยคานมันแฟดมาเยอะนะ
คานแฟดเยอะนะ
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เข้าแล้ว
เข้าตัวนึงน้ำ
แฟดแล้ว
ออกแล้ว
เข้ามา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 
ออกมาแล้ว เฮ้ยยันลงแรงมานะ
เฮ้ยไอ้ปุกซ่า
โอ้โหเฮียแม่งยิงกูหายขอโทษเลยวะ
ทีมของคุณ
เอาใหม่เอาใหม่ใหม่ถ้าเกิดไอ้ฟิล์มแก้คานพวกมึงลื้อเลยพวกมึงลื้อฝั่งนู้นเลย
ไม่เมื่อกี้มันมาจังหวะ
ไอ้นำมึงปาเบิร์ดนำปาเบิร์ดไปแถวเขียวได้นะเว้ยปาแต่ตรงนั้นอะ
กูหาไม่เจอเลยเมื่อกี้ ระวังเพิง
อีกแล้ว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 
แฟด ไปแล้ว
แฟด
ตาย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 
ระวังคาน
รอไอ้ฟุกรอไอ้ฟุกตัวนึง
กูดูคานออกอยู่นิว
ไม่เจอไม่เจอ
เฮ้ยเฮียกูโดนแฟดได้ไงวะ
เชื่อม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 
นำกูวางให้มึง
คานไม่ออกคานไม่ออก
ไอ้บูมบูมล็อกเชือก
บูมล็อก
ดูเบิร์ดด้วยดูเบิร์ดกูหน่อย
ล็อกอยู่ล็อกอยู่
ระวังระเบิดด้วย
เฮ้ยโอ้โหหมูสอง
เวลาเรียบร้อยแล้ว
ไปคานตัวนึงนิวไปคานตัวนึงนิวไปคานตัวนึง
โอเค
กูเล่น
เชื่อม
กูเล่น
เชื่อมเชื่อมข้างบน
ไอโอ๊ตอยู่มุดไอโอ๊ตอยู่มุด
ดูมุดออกได้ใช่ปะ
แจ้งกูรอกูแจ้ง
เฮ้ยคานจะออกคานออกนิวซ้าย
ท่านไหนยิงกูวะ
ดูคานให้คานออกซ้ายซ้ายซ้าย
รอ รอนิ่งเลย
เออหน้ามุดหน้ามุดกับรถตำรวจ
กล่องเยอะกล่องเยอะ
ฟิล์มมึงดึงเลย
กล่องเยอะตาย
เฮ้ยเรียบรถเรียบรถมาหัวรถหัวรถกล้อง
ตาย
สวย
ฟิล์ม
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
ได้รับชัยชนะ
8-7หน่อย8-7หน่อย
โอ้โห8-7
ไอ้ฟิล์มมึงช่วยดูทางกูออกก็ได้นะโอเคปะ
ได้จังหวะกูมึงกูต้องดูจังหวะด้วยว่ะระวังคานคานคาน
คานเข้าคานไว้
คานออกหนึ่ง
โดนเสร็จว่ะคานน่าจะออก
มันจะเข้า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 
ดู
แฟดไปแล้วแฟดไปแล้วฟัง
แล้ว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 
เบียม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 
เบียม
อย่าตาย
สวยใจเย็นนะ
เลนแม่งรีบแม่งรีบแม่งรีบ
แม็กแม็ก
แม็กแม็ก
ไอ้กล่องเยอะกล่องเยอะกล่องเยอะ
นำล็อก
ถนนคาน
กล่องเยอะซ้าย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 ตรงไหน
ถนนคานถนนคานถนนคานตัวนึงไอ้เจ
เฮ้ย ตายตาย
รอ
ไอ้หน้ามุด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 หนึ่งหน้ามุดหนึ่งหน้ามุดหนึ่ง
ไอเจอยู่หน้ามุดไอเจอยู่หน้ามุด
น้ำมุดซากไอเจซาก
เชื่อมเชื่อมเชื่อม
สไนเปอร์สไนเปอร์
ซากอีกคุกกี้ซากอีกคุกกี้ซากอีก
เป็นหนึ่งอะฟิล์มกูสร้างนะ
เออไอบีเอ็มไอฟุกอยู่บีเอ็ม
โอเค
ซากสองซากสอง
ไปอยู่
เฮ้ยโอ้โหเข้ามันไอ้นี่เลยเฮ้ยเอ้ยโอ้เพได้ไงวะเพื่อน2 เก็บ 5
ทีมของคุณพ่ายแพ้
แล้วว่า
เมื่อกี้รีบไปหน่อยวะบอกใจเย็น
ใครรีบอ่ะ
ไม่มีเว้ยมันดันมาเว้ย
ไม่น่ามุดไงเมื่อกี้บอสอะ
ไอ้เหี้ยบอสข่วย
ไม่ใช่กู ไอ้แค่มันก็จังหวะคนแจ้งหน้ามุดแล้วกูอยู่ถ่ายรถกูต้องยิงหน้ามุดดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่คือกูเห็นแม่งลำหน้ามุดกันยังมันอ่ะยังเฮ้ยเสียดายว่ะถ้าเราชนะวินนี้เผื่อเรา comeback นะเว้ย
เออ ป่วยลุงงี้น่าเน้นน้ำเงินหน่อยไอ้เหี้ยกูไม่ได้ถอดใจเลยสัตว์ เย็ดแร่
ยิงมันไม่ตาย
เอาหน่อยเว้ยบอสเฮีย
ไอ้
ไม่ไหววะไอ้เฮียไม่ไหวแล้ววะบอสมึงเอาหน่อยวะไอ้เฮีย
เฮ้ย
มึงจะยิงเกมแล้วไอ้อย่างงี้ไม่ได้เว้ย มึงต้องเอาหน่อยเว้ยเพื่อนเอาใหม่เอาใหม่ ไม่ต้องเก่งบอสชิวๆเพื่อนไม่มีอะไรเลยอันนี้ตลกตลกเราตลกกันอยู่แล้ว
เออ
กูให้มึงแก้ตัวด่านนี้คิดว่าเป็นซิงเกิลเพื่อน มันเล่นกลางสองนะไอ้สัตว์
เออเดี๋ยวกูยิงตัดให้
อย่าให้มีรอบที่สอง ถ้าพลาดรอบแรกนี่พอคุยกันได้
จงทำลายเป้าหมายภายในเวลาที่กำหนด
เชื่อว่ากูยิงเข้าอะนะตอนนี้ ไอ้เหี้ยเสียดายน้ำเงินมาเล่นใหม่ได้ไหมไอ้เหี้ยเมื่อกี้ซ้อมได้ไหม
ใจเย็น เดี๋ยวด่านนี้ก่อนจะ8-1ด่านนี้
ไปบนตัวเดียวมึงล่อแม่งดิสัตว์
เฮ้ยไอ้เหี้ยควันติด
โอ้โหเละ
ตัด ไอ้อาร์มตัดไอ้อาร์มตัด
บูมมาสัตว์มา
เออมันเอ้ยมันสวนไป
8-1 8-2อยู่ไหน
มันไม่โดนแฟดว่ะเฮีย
กูโดนอะไรอ่ะ
เฮ้ยใต้เบียง
เออเบิร์ด
แฟดบนแฟดเสาไป2ลูกบอสแฟดเสาไป2ลูก
เฮ้ยกลางสอง ไอ้ฟุกอยู่กูไอ้ฟุกอยู่เจ็บแล้ว
เออโดนแฟด
แฟดบอส ใต้เบียงใต้เบียงจะมา
ใต้เบียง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 ข้างซ้าย
ไป
ลองยับ
ใต้เบียงใต้เบียงตัวนึงใต้เบียงตัวนึง
มันระเบิดใส่กูนะบอกหน่อยว่าบอส
ได้อยู่ได้อยู่มีสไน
ใต้เบียงตัวนึงนะ
โอ้โหเนินไอ้เหี้ย
เฮ้ยบูมบูม
เฮ้ยกู
ตัดใต้เบียง
เออตัดได้เบียงได้เว้ย
ตัดใต้เบียงตัดใต้เบียงตัดใต้เบียงเดี๋ยวกูขึ้นเบียงให้โอเคปะมึงตัดไป
ไอ้ฟุก
มึงจะขึ้นเบียงก็ได้แล้วแต่มึงคนแรกมึงเอาเลย
กูกะว่ากูจะไปแฟด
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนให้เพื่อนกูพัดก่อน
เออ1-1ยังเพเลยเว้ย3-1คุยกูไม่ได้ว่าหรอกไอ้เหี้ย
เฮ้ยตัดใต้เบียงใช่ป่ะเดี๋ยวกู
ใช่ใช่กูจะบนตัดใต้เบียง
เสาเอ้ยเดี๋ยวกูจะแฟดไวเลยอะแฟดไปข้ามบนเลยอะข้าม
ได้โอเค
เดี๋ยวแฟดไปกลางไว้
เดี๋ยวกูแฟดไปใต้เบียงนะบูมกูแฟดเบียงไว้2ลูก
ตัด
แฟดแล้วแฟดแล้วแฟดเบียงไว้2ลูก
ไอ้โอ๊ตอยู่บนไอ้โอ๊ตอยู่บน กูระเบิด
เฮ้ยมันออกมา
เหี้ยมันออกมาวะ โอ้ยไอ้เหี้ยนี่มันเล่นห้าวจังไอ้ควายเอ้ย
ใต้เบียงใต้เบียง
ใต้เบียงใต้เบียง
ไอ้สัตว์
จัด
เละ
เออไอ้บูมฟังกูแฟดเสาพอแล้วตัดใต้เบียงเลย
เออ
กูรำคาญไอ้เหี้ยนี่ที่
กูไปออก
ไอ้สัตว์
ทีมของคุณพ่าย
เออพวกกูจะตัดกันนะมึงออกตรงไหนก็ได้มึงเล่นยังไงก็ได้เดี๋ยวกูตัดใต้เบียงไปให้
เดี๋ยวกูเฮ้ยเดี๋ยวกูแฟดเสาดีกว่าวะมึงแฟดทางอื่นเลยเดี๋ยวกูแฟดเสาให้
โอเค
นำกูออก
แฟดเบียงมา2ลูก
ระเบิด
ตัดมาฮัลโหล
ระเบิดระเบิดระเบิด
กูแฟดเบียงไปไล่สัตว์
ไอ้ตัดหน้ากูหน้ากูซากเจ็บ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 
เฮ้ยไอ้มอส
กลางหนึ่งกลางหนึ่งกลาง
เฮ้ยแต่โอ้โหสัตว์เอ้ย
เฮ้ยทำไมมึงเล่นกลางสองคนไม่รู้อ่ะมันไม่ได้ตัดหรอมึงไม่แจ้งกันหน่อยวะ
ทีมของคุณพ่าย
นำต้องออกไปเลยเพื่อน
ไอ้บูมมึงไม่ต้องละเอาบนนี่แหละมึงไปยึดบ่อก่อนเดี๋ยวแฟดเข้าโง่ๆเลยยึดบ่อก่อนยึดบ่อก่อนไม่ต้องรีบ
กูยิงกลางนะ
ไอ้สิมันให้หน่อยได้ปะ
เฮ้ยไม่ทันแล้วว่ะ
โอ้ยเฮียมอสแม่งหนักจัดเลยว่ะ
เฮ้ยกูตัดมันได้แล้วน้อย
ช้าหน่อยช้าหน่อยช้าหน่อย
ระเบิดไดกลางให้
โอ้เหมือนมันอยู่บ่อแล้วเหมือนมันอยู่บ่อแล้ว
บอดไฟบอดไปเบียง
ไปเลยไปบอลไปเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนินออกมายิง
สอง
เนินหนึ่งแต่กลางหนึ่งล่าสุด
แฟดกลาง
เอาเบียงให้เอาเบียงให้
แฟดกลางสอง
ไปใต้เบียง
ไม่ได้เบียร์
แฟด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 ไม่โดนไม่โดน
ใต้เบียงมาใต้เบียงมาใต้เบียงมา
โดนไม่โดน
ไม่มาไม่มา
ลองระเบิดลองยาวลองยาว
ใจเย็น
กูกลับไปดูยาวนะบูมกลับไปดูยาวให้หน่อยได้ปะ
เออ
ๆดูยาวดูยาวอาจจะ
ไม่ยาว ตาตา
กูอยู่บ่อสไลกลางสไลกลาง
เฮ้ยเดี๋ยวกูไปเล่นให้
กูเล็งบนเออ
หลังมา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 หลัง
วางบนวางบน
เออเออกูดูดคนอยู่
เดี๋ยวแฟดสองลูกนะตอนไหนน่าจะไปเดินหลังด้วยฟิ
ยาวมาแล้วยาวมาแล้ว
ติดตั้งระเบิดเวลาเรียบร้อย
โยกูโยกู
เฮ้ยเฮียมันไม่โดนแฟดกูเหรอวะเฮ้ยมันไม่โดนแฟดกูได้ไง
สวยแล้ว
ว่าเลยกูแม่งกูคิดว่าแม่งไม่โดนแฟดกูเลยไม่ได้ใส่แม่งกูซากเนี่ยเฮียมึงแฟดเบรกกลางแล้วก็
ถูกกู้เรียบร้อยแล้ว
แล้วก็มาช่วยบนเดี๋ยวมา
ล้มเหลว
ไปเออถมบนไป
เออบนมีแค่ไอ้เฮียหมอตัวเดียวเว้ยสไนก็มาช่วยเดี๋ยวควันปิดเอา
มันเล่นไก่โอ๊ตไม่ใช่เหรอวะมีเจนุสด้วย
ตัว
ใช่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 
ก็หนึ่งเดี๋ยวกูยิง
สองตัว
แฟดตะเบียงเบียง
ไอ้ยซากซาก
ไม่โดนไม่โดน
บนซากตัวหนึ่งนะ
ไอ้นิวกูแฟด
ไอ้แฟดไปกลางสองลูก
สอง
แฟดกลางหนึ่งแฟดกลางสองเปิดใต้เบียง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 
โดนแฟด เอาเบียร์หน่อย
อาเบียงให้หน่อย
เบียงลงไปแล้วลงไปแล้วลงไปแล้วกูกรอบเบียงนะ
กอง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 
โอ้ย
โอ้โหน่ายกว่ะข้างบนมันตัวบนมันไม่โดนแฟดเหรอ
โดนแต่หลังไม่มีแฟดเมื่อกี้
ตัวไหนซากแล้วตัวไหนซากแล้ว
เมื่อกี้จะโดน
เฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเจนูซ่ากูเจนูซ่ากูรอก่อน
แต่ลงมาลงมาลงมา
เฮ้ยซากอยู่ฟิล์ม
ว้าย
เฮ้ย
สวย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 
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เล่นเล่นแบบเมื่อกี้ได้แต่ว่ามึงต้องมีแฟดแฟดหลังตึกให้กูด้วยอ่ะ
แฟดอะไรนะ
หลังตึกหลังตึก
โอเคโอเคเอาใหม่เอาใหม่เข้าบอกก่อนเข้าบอกก่อน
เมื่อกี้กูโดนหลังตึก
เมื่อกี้กูแฟดเบียงไงเฮียเบียงมันตัดมา
ตัดตัดยามตัดยามตัดแฟดเบียงอะค่าเบียงได้ทุกวินนะเว้ยไม่มีใครปาระเบิดเบียงเลยนะเว้ยทีมเราอะ
ระเบิดระเบิด
ลงมาลงมาลงมา
แฟดบนสอง
แป๊บนึงกูโดนแฟดนะบูมไปไม่ได้ไม่ได้
ระเบิดใต้เบียงให้ระวังหลังดันเคลียร์ไว้
แฟดแล้วแฟดหลังตึกหนึ่งแฟดหลังตึกสอง
เฮ้ยเฮ้ยมัน
ระวังหลัง
มาเบา
บอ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 
เฮ้ย
กูโดนแฟดอยู่วะ
เบียงตัวนึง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 ไอ้โดดบนโดดบน
โอ้ยเฮียขาวยาวๆเลยไว้เฮียเอ้ยเอ้ย
มันต้องทำพร้อมกันว่ะ
ทีมของคุณ
แป๊บนึงไอ้บูมฟังก่อนไอ้บูมมึงไปยึดบอกก่อนแล้วรอนิ่งๆก่อน
เออ
เดี๋ยวจังหวะทำแล้วเดี๋ยวเอาเบียงรอแป๊บนึงไปยึดบอกก่อนไปยึดบอกก่อน
ไอ้นำมึงปาระเบิดจังหวะดีๆดิเพื่อกูยิงมันโดนว่ะ ตัด
ตัดไอ้อาร์ม
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเหี้ยออกมาไหว
มา
สวยใจเย็น
มีเบียงมีเบียงไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบระวังหลังนะ
กูดู
รู้ก่อน
มีควันปะ
แฟดมันแฟดล้มมาแฟดล้มมาแฟดล้มมา
กูเล็งให้กูเล็งยัดให้
เออใครเหลือควันปะ
ไม่มี
กูว่ามันน่าจะได้บ่อได้เบียงได้บ่อได้เบียงอ่ะกูว่าไปออกล่างสี่ป่ะ
ไปดิไปดิ
ไปออกล่างเหมือนเดิมอ่ะมีควันเนินปะควันเนิน
ไม่มีไม่มีเฮียเลยแต่กูมีแฟดสองลูก
เดี๋ยว
กูมีควันใช่ไหมควันเนินใช่ไหม
ควันเดินควันเดิน
เฮ้ยอย่าแล้ว
กลับ
กูดูก่อนก่อน
โอ้โหรถเอาแม่ก่อนดิเอาแม่ก่อนดิวิ่งกลับไปเดินละวิ่งกลับไปเดิน
ล็อกยาวให้ล็อกยาวอยู่
นี่มันได้โมงเดียวปะเนี่ย
เดินตัวหนึ่งโอ้เฮียเนียนซ้ายไกลเฮียมัน
เนินเนินตัวนึงล็อกยาวตัวนึงว่ายาวดันแน่เลยวะกูแฟดยาวแฟดกลางสองลูกนำ
เออ บอกซ้ายก่อน
ระวังยาวดัน
ได้อยู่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 เราเล่นได้อยู่
6-1ไอ้สัตว์
ระวังกลางออกไวนะ
ไม่เป็นไร
บวกกลางนะ
กูช่วยบนก่อนนะไอ้นะ
เออ
เออ
ดูรถมานิว
ตัดตะเบียงมาแล้ว
สไลด์กลางสไลด์กลางแฟดยันรถกลางไปลุงกลางแฟดกลางแฟดกลางไอ้กลางแฟดสองลูก
กูแฟดเบรกกลางมันต้อง
ไม่โดนไม่โดนไม่โดน
โดนแฟดยับเลยปะเนี่ย
ล่างออกอีกล่างออกอีกตัวนึงล่างล่างล่างหนึ่ง
กลางกลางรถกลางรถกลางรถกลาง
กลางสองตัวกลางสองตัวรถกลางกับสไนเกิดแล้วก็ล่าง
กลางได้กลางตัวนึง
กลาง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 
ได้กลางได้กลางตัวนึงได้กลางตัวนึง
กูตุกกลางให้เต็มรถกลาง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 ของตัว
ไอ้บอสเดี๋ยวไปเล่นล่างขึ้นกลางมานะเละจัดเลยวะไม่ได้เล่นเลยวะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
ไอ้บอสไปล่างขึ้นมากลางกลางโคตรเยอะเลยเฮียกลางตายแล้วไม่ยังนี่เลย
เฮ้ยเฮียแฟดแตก
แต่
คนยาว
เฮ้ยล่างออก
โอ้บนตัดมานี่แล้วโดนแฟดว่ะ
ไอ้ฟุกซ่าแล้ว
เละจัดเลยว่ะไม่ได้เล่นเลยว่ะเพื่อนเฮีย
คำเตือนระเบิดเวลาถูกติดตั้ง
ที่ถ่ายไว้คือ8182นะตอนมาเล่นแดงก่อน
ไม่ถูก
เออจัดเลยว่ะ
ทีมของคุณพ่ายแพ้
สวยอะไรบ้าง
ไอ้เฮียบนทำไมแม่งเถื่อนจังวะไอ้เฮียเราเข้าบนไปแม่งเฮียโอ๊ตซัดหายซัดหายหมดเลย
ว่ามันยิงกันหนักด้วยแล้วแบบส่งของกันแบบ
ตอนที่มึงเข้าไม่มันมีแค่โอ๊ตปะโอ๊ตกับทนายปะ